สวัสดีครับมิตรสหายสายคมทุกท่าน สวัสดีวันพระวันวิสาขะนะครับ วันนี้เอามีด ปาลังเล่มไลฟ์สดเมื่อเช้านะครับ พอดีเก็บงานโชว์รอยค้อนนะฮะอันนี้โชว์รอยค้อน โชว์รอยค้อนนะครับ เป็นปลังนะฮะใบ16 นิ้ว อานุภาพการทำลายล้างสูง โชว์ผิวรอยค้อนนะครับ มาลองคมกันสักหน่อยจ้ะ โชว์รอยค้อนรอยเจีย ตะปุ่มตะป่ำนี่นะฮะ และเก็บเกสรเก็บเอี่ยมๆมันจะได้เนียนนะครับ เช้าเจอฟันตะกแตนไป3ฟัน แล้วก็เก็บได้ ไม่ใช่ปัญหาเนาะ กับปลางมีด ไปเปิดทางในป่าครับพลังมันสูงมากเล่มนี้ ใช้คล่องฮะตัวนี้ไม่มีคมนะจับได้ ใช้งานสะดวกโหดหนักๆ เป็นของชนเผ่าทางมาเลเซียนะฮะตรงนี้นะครับ ด้ามไม้ไผ่ ไล่ความชื้นเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวรออีกเล่มหนึ่งเลย เป็นมีดลูกค้าส่งมา เพิ่มความหวานแล้วก็เก็บงานนิดหน่อย เป็นคาตานะหรือเปล่าผมเรียกน่าจะใช่เนาะ นี่นะฮะเก็บงานคมกระจกนะครับ ม่อนอยู่นะฮะม่อนอยู่ ดูกันชัดๆนะครับม่อนยังอยู่นะครับ แสงมันอาจจะสะท้อนไปนะฮะเพิ่มความหวาน นี่นะครับ ครับบอกจะเพิ่มใบเงาเดี๋ยวจัดให้นะครับอันนี้ลองคมดูก่อนว่าเพิ่มความหวานให้แล้ว ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟันกระดาษกลางอากาศกันนะครับเล่มนี้ คมถึงปลายนะครับ ท้ายสุด ประมาณนี้นะครับกับ ดาบซามูไรของ ขุนศึก แถวบางบัวทองนะครับนี่คือคมนะฮะคมที่เราไล่เก็บ ความหวานให้ โอเคฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ